ค่ะ วันนี้พา ชมสวนหลังบ้านนะคะว่า สวนหลังบ้านสวนพอเพียงของฟ้าใหม่ปลูกอะไรบ้าง ป่ะ เราไปชมพร้อมๆกันนะจ๊ะ ตรงนี้ปลูกพริกไว้นะคะเห็นไหมคะพริกกำลังออก ตรงนี้ปลูกพริกไว้ประมาณ10ต้นนะคะทุกคน อันนี้ต้นพริกที่ปลูกไว้นะคะ แก่ไม่ทันนะคะเพราะว่าเก็บทุกวันนะคะชอบกินพริก อันนี้คือ พริกที่ปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ปลูกไว้ใกล้ๆกับ ต้นชะอมนะคะ ตรงนี้เป็นมุมพริกนะคะ มุมพริกมีอยู่10กว่าต้นนะคะอันนี้มุม แล้วก็จะมีผักชะอมด้วย2ต้นนะคะตรงนี้ผักชะอม2ต้นนะคะ แล้วเราก็ปลูกพริกไว้รอบๆผักชะอมนะคะเวลารดน้ำ เราจะได้รด ทั้งผักชะอมและพริกไปพร้อมกันนะคะประหยัดน้ำด้วยนะคะ อันนี้พริกนะคะพริกพริกพริก ตรงนี้ก็จะเป็นข่านะคะอันนี้ข่า มะละกอนะคะมะละกอ ก็กำลังออกดอกนะคะ กำลังออกดอกสวยงามนะคะมะละกอ กำลังออกดอกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นหม่อนนะคะต้นหม่อนที่เราเอาไว้เลี้ยง หม่อนใหม่อะที่เราเอาไปให้ตัวดักแด้กินนะคะอันนี้คือต้นหม่อนนะคะใบสวยๆแล้วก็กำลังออกลูกนะคะทุกคนเดี๋ยวพามาดูนะคะ กำลังออกลูกนะคะเนี่ย มีลูกแล้วนะคะกำลังออกลูกนะคะ กำลังออกลูกเต็มต้นเลยนะคะทุกคน ออกผลนะคะ ถ้าสุกแล้วเราก็เอามากินวิตามินซีสูงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นหม่อนนะคะ ถัดไปก็จะเป็น ต้นมะม่วงนะคะปลูกมะม่วงไว้2ต้นนะคะ1ต้น2ต้นนะคะต้นมะม่วงนะคะ อันนี้เงาะนะคะต้นเงาะ เงาะปลูกไว้นะคะต้นเงาะ ต้นหม่อนมีอยู่3ต้นนะคะ นี่ก็ ต้นมะยมนะคะมะยมนะคะ ต้นมะยมแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของ กะเพรานะคะ ตรงนี้ก็ปลูกกะเพราไว้นะคะ ปลูกกะเพราไว้ตรงนี้กะเพรา อันนี้คือ ต้นชูรสนะคะต้นชูรสหรือ บ้านเราเรียกว่า บางคนก็เรียกว่าคะน้าเม็กซิกันนะคะแต่ว่าจะเรียกว่าต้นชูรสนะคะ นี่คือผักหวานนะคะ ผักหวานมีอยู่3ต้นนะคะตรงนี้ผักหวานนะคะ ต้นผักหวาน ตรงนี้ก็จะเป็นมุม กล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้กล้วยน้ำว้าของเรานะคะปลูกไว้3กอนะคะตรงนี้กอหนึ่งแล้วก็ ทางนู้นอีก2กอนะคะ กำลังสวยนะคะกล้วยน้ำว้า กำลังสวยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะเสียง ไก่ขันค่ะ เสียงดนตรีธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติบำบัดนะคะ อันนี้ก็ต้นสะเดานะคะ พอดี ต้นสะเดา ปลูกไว้นะคะชอบกินผักสะเดาก็เลยปลูกไว้1ต้นนะคะเอาไว้ เก็บยอดหรือเก็บ ดอกมันกินนะคะนี่ต้นสะเดาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้น อะโวคาโดนะคะไม่ได้ตั้งใจปลูกนะคะ พอดีกินเสร็จแล้วโยนเม็ดมันทิ้งแล้วอยู่ดีๆมันก็งอกนะคะก็เลย รดน้ำพรวนดินนะคะใส่ปุ๋ยให้มันงอกงามเผื่ออนาคตเราจะได้ กินผลมันนะคะอันนี้คือต้นอะโวคาโดค่ะ แล้วตรงนี้เป็นมุมดอกไม้นะคะ ก่อนเข้าสวนนะคะก็จะมีดอกไม้ให้เราชมนะคะดอกสวยๆนะคะ เหลืองอร่ามนะคะ ดอกดาวเรืองนะคะ ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะคะที่ฟ้าใหม่ชอบมาดูตอนเช้าๆนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราดูสดชื่นนะคะ อันนี้ก็ต้นป่าช้าเหงาค่ะใครรู้จักบ้างคะ เขาบอกว่าปลูกไว้เป็นสมุนไพรนะคะต้นป่าช้าเหงานะคะ นี่ก็ใบเตยนะคะปลูกใบเตยไว้ ใส่ ขนมนะคะทำเอาไว้ทำขนมเอาไว้ ต้มนะคะต้มเป็นน้ำใบเตยหรือเอาไว้ใส่ข้าวต้มนะคะหอมหอมใบเตย มันมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะหรือ ตัดแล้วก็ทำเป็นดอกไม้นะคะเอาไปไว้ใน ห้องน้ำนะคะจะทำให้ห้องน้ำเรามีกลิ่นหอมนะคะอันนี้คือมุมใบเตยนะคะ นี่ก็ต้นแคนะคะ ดอกแคกำลังออกดอกนะคะ เพราะว่าชอบกินยอดดอกแคแล้วก็ดอกดอกแคนะคะ เอาไว้ต้มจิ้มน้ำพริก ดอกแคก็ทำเป็นแกงส้มได้นะคะ อันนี้คือต้นแคนะคะ นี่ก็ต้นยอนะคะ ใบยอกำลังสวยนะคะ นี่คือต้นยอนะคะ ใบมันเราสามารถเอามาทำห่อหมกนะคะ เอามาทำเป็นผัดเผ็ด หั่นใส่กับผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ อร่อยนะคะ กำลังออกดอกออกผลนะคะ เห็นไหมคะหน่วยของหน่วยยอนะคะเนี่ยกำลังออกผลนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะใกล้ๆนะคะกำลังออกผลนะคะ ผลของมันนะคะ เวลามันแก่นะคะ แก่จัดเราเอาไปตำอร่อยนะคะ อันนี้คือต้นยอนะคะ อันนี้ก็คือมะนาวนะคะ มะนาวที่ปลูกไว้นะคะ ตรงนี้มี3ต้นนะคะ แต่ได้กินทั้งปีนะคะ ไม่ว่าจะหน้าไหนนะคะ มะนาวถูกมะนาวแพงมีกินทั้งปีนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้น้ำนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ที่ล้างจาน มันจะออกดอกออกผลทั้งปี เพราะว่ามันได้น้ำนะคะ ก็เลยไม่ต้องซื้อมะนาวกินเห็นไหมคะ เราปลูกเองนะคะ กินเองแถมเหลือเราสามารถเอาไปขายได้ด้วย เป็นยังไงบ้างคะสวนผักพอเพียงของฟ้าใหม่นะคะ ฟ้าใหม่ก็อยากพาทุกคนนะคะ มาดูว่าฟ้าใหม่ปลูกผักแล้วสวนผักพอเพียงมีอะไรบ้าง ก็เลยวันนี้พามาชมสวนกันนะคะเห็นไหมคะบรรยากาศนะคะ เสียงนกเสียงไก่ดนตรีธรรมชาตินะคะ ดูต้นไม้ไปฟังเสียงนก เสียงไก่ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้เราเพลิดเพลินมีความสุขยามเช้าได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสวนผักพอเพียงของฟ้าใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดี